สวัสดีครับผมวันนี้เนี่ยผมมาแจ้งข่าวดีสำหรับผู้เล่นสายเติมทุกคนด้วยนะครับเร็วๆนี้เนี่ยจะมี skin ใหม่มาให้เราเสียตังค์กันอีกแล้วครับผมปรบมือ ปกติผมไม่ค่อยทำคลิปแนวนี้นะครับผมแต่ว่า skin ที่มาในเซตนี้เนี่ยสวยจริงๆครับผมทุกคนต้อง เห็นแบบภาพ art ของ skin ที่ออกมานะคือมันสวยมากๆมาเราไปเริ่มที่ skin แรกกันเลยครับผม skin แรกเป็น skin ของลุงดิแรก นั่นเองนะครับผม skin นี้ก็ เอฟเฟกก็เข้ามาค่อนข้างที่จะนานเนาะเหมือนกับว่า skin นี้จะแจกฟรีใน rank ข่าวจริงข่าวปลอมนี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่เอฟเฟกค่อนข้างสวยนะครับผม skin โทนแดงๆออกแนวมังกรจีนๆนิดนึงนะครับผมแต่ว่ารูป art ของลุงแกก็ แอบโรคจิตอยู่นะ <laughs> ทำไมหน้าแกเป็นอย่างนั้นเนาะแต่ว่าก็สวยๆนะครับผมก็แจกฟรีเหรอ ข้ามก่อนข้ามก่อนข้ามก่อน <laughs> ไป skin ที่ 2 กันเลยครับผม skin ที่ 2 เป็น skin ของน้องวิปนะครับผมคาดว่า skin นี้ไม่น่าจะมีเอฟเฟกของ skill นะครับผม skin ที่ไม่มีเอฟเฟกเนี่ยส่วนใหญ่จะแบบ รูปจะ drop โมเดลจะ drop เนาะบางตัวยกเว้นบางตัวจริงๆนะครับผมที่ GM จะทำให้มันสวยทุกองค์ประกอบเลยนะครับผมให้สมกับแบบสายฟรีบางที GM ก็ขายบ้างบางทีก็แจกฟรีบ้างก็ขอให้น้องวิปโชคดีแล้วกันนะครับผมโมเดลสวยรูปสวยเนาะภาพไม่แตกอะไรบ้างก็ <laughs> ขอให้โชคดีนะครับผม
แต่งขนาดนี้ใครไม่มองกูให้มันรู้ไป
skin นี้เป็น skin ของทาร่านั่นเองนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะมีเอฟเฟกต์ไหมก็สวยดีนะครับผมน่าจะถูกใจสายบู๊บางคนนะครับผมแต่ถ้าถามว่าผมชอบไหมก็
ว่าน่าจะไม่มอง
มันก็ยังไม่ถูกใจผมเท่าไหร่เนาะผมเป็นอีกแนวหนึ่งเลยไม่ใช่สายบู๊สายเท่เท่าไหร่นะครับผมก็ไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรนะครับผมสำหรับ skin นี้ไป skin ต่อไปกันเลยครับผม skin ที่ 5 เป็น skin ของเซฟิร่าครับผม ทำไมมันสวยเหลือเกินนะครับผมแม่นางคนงามขู่อ้ายแต่กายหักนักหักลายมันไม้บ่โรยราเจ้าเป็นนางฟ้าหรือเทพธิดาบนดอยโอ้เจ้าหงฟ้าแก้วตาดุจพลอยเมื่อหือหลุดลอยใครเชยชมโอ้โห skin เซฟิร่าลองหลบแบบ ลิขสิทธิ์ 100%เลยนะครับผมสวยมากๆ skin นี้โดนผมตกแน่นอนนะครับผมมาเท่าไหร่ผมก็ยอมจ่ายแต่วอน GM ทำเอฟเฟกต์ skin สวยๆให้กับที่ main เซฟิล่ารอคอยหน่อยละกันนะครับผมแต่จะว่าไปนี่เซฟิล่าก็ skin มาบ่อยเหมือนกันนะสงสัย skin อาร์กติกแมงกะพรุนขายดี <laughs> มาอีกแล้วนะครับผมเสียตังค์ทุกรอบเลยไม่ไหว skin ต่อมาเป็น skin ของเทลอานา นะครับผมมาอีกแล้ว skin แม่นางนี่ก็เยอะเหลือเกินรอบนี้มาเป็นแนวกระเกตกระจาย skin ลายไทยนะครับผมก็ รูปสวยไม่ธรรมดานะครับผมมีความแปลกไปจากแบบไทยตัวอื่นๆนิดนึงนะครับผมก็ สวยมีความเป็นไทยแบบชุดก็คือชุดไทยเลยนะครับผมไม่มีการแบบไปประยุกต์ให้มันแบบดูเปลี่ยนไปจากไทยอะไรมากมายนะครับผมก็ตั้งตารอนะครับผมแต่คิดว่า skin ไทยส่วนใหญ่จะแจกฟรีนี่เป็นคนที่ไม่เล่น skin ฟรีถ้า ถ้า GM เอา skin นี้มาขาย ทุกคนเม้นอะไรก็ได้ ผมจิ้มโดน skin ไหนผมซื้อให้เลย เอ้ยผมจิ้มโดนคอมเมนต์ไหนผมซื้อให้คนนั้นเลยนะครับผม1คนเท่านั้นนะครับผมแต่วอน GM ทำเอฟเฟกต์สวยๆแล้วก็อย่าขายแพงนะครับผม นะ <laughs> ไป skin ต่อไปกันเลยครับผม skin ต่อมาเป็น skin ของอีชานะครับผมโอ้โห skin นี้มีความน่ารักอีคืออีไตอีโมโนเตะมากๆเลยนะ <laughs> เป็นไรวะ นะครับผมก็อีชาตัวนี้นะครับผมก็มีโมเดลออกมาแล้วนะครับผมก็ค่อนข้างสวยทุกคนก็ลองหาดูเอาแล้วกันนะผมเลื่อนผ่านไปแล้วก็ <laughs> ขอโทษที่ไม่ได้เอามาให้ ทุกคนดูละกันนะครับผม ก็จะบอกว่ามันสวยมากๆคาดว่าเอฟเฟกต์ก็น่าจะสวยมากๆเหมือนกันนะครับผมแต่เป็นฮีโร่ที่เวลาลง rank หรือว่ากด55เนี่ยไม่อยากเจอ <laughs> อยากให้คนที่เล่นเป็นจริงๆด้วยความที่อีเฟอร์บอลอ่ะมันเป็น bot ใช่ไหมทุกคนมันก็มีความเงอะๆง่ะๆก็ <laughs> โอ้ยไม่อยากเจอ เท่าไหร่นะครับผมก็ <laughs> แต่ก็ให้เนาะเพราะว่า skin นี้ที่จะเข้ามาใหม่เนี่ยน่ารักมากๆนะครับผมโอเค skin ต่อไปกันเลยครับผม skin สุดท้ายเป็น skin ของน้องเฮเลน มาแล้วครับผม skin นี้เอาใจสาย support นิดนึงนะครับผมเป็น skin ที่ดูแลค่อนข้างที่จะอลังการนะครับผมเห็นโมเดลเปิดตัวแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม เวอร์ สวยมากๆเลยนะครับผมคิดว่าเอฟเฟกต์ก็น่าจะสวยเหมือนกันนะครับผมก็เท่าไหร่ก็ยอมจ่ายนะครับผมสำหรับตัวนี้มีความกลิ่นอายคล้ายกับ skin อะไร support ไอลีเอ้ยไอลีเป็น support เฉยเลยอลิสนะครับผม skin หนองน้ำของอลิสใช่ไหม ก็ประมาณนั้นคิดว่าน่าจะสวยขนาดนั้นเลยนะครับผม skin นั้นเป็น skin ที่สวยนะแต่ติดอย่างเดียวคือมันเป็น skin legend ไงก็เลยเล่นแต่ skin อวกาศ <laughs> นี่ skin ถูกก็ไม่เล่นนะเห็นอย่างนี้ skin ถูกก็ไม่เล่นนะ <laughs> นะครับผม ก็ตั้งตารอคอยนะครับผมใครชอบตัวไหน main ตัวไหนก็เตรียมคูปองไปจับจองกันได้นะครับผมก็เร็วๆนี้คิดว่า GM คงไม่ดอง skin แล้วมั้ง <laughs> นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
When you put your body on mine and collide, collide.